ช่วงที่1แขก VIP กับน้ำดื่มสยาม
สวัสดีค่ะ วันนี้บัวพาทุกท่านมายังโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 73 วัดบ้านพร้าว จังหวัดนครนายกค่ะ ด้วยในปัจจุบันค่ะ คิดว่าหลายท่านคงทราบกันดีถึงปัญหาจากบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งนับว่าเป็นวิกฤตแล้วก็มีผลกระทบอย่างมากกับสถานศึกษาและก็ชุมชนค่ะ โดยรัฐบาลและก็กระทรวงศึกษาธิการก็ได้มีนโยบาย และก็สั่งการให้เร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาจากบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งทางโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 73 คณะสงฆ์และก็ชุมชนค่ะ ก็ต่างตระหนักถึงปัญหานี้เช่นกันค่ะ จึงได้ร่วมกันจัดให้มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง โครงการสถานศึกษาชุมชน และภาคีเครือข่าย ร่วมต้านบุหรี่ไฟฟ้าขึ้นในวันนี้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ชมรมเยาวชนรุ่นใหม่ไม่ใส่ใจบุหรี่ของเรา ก็ได้รับเกียรติจากท่านปิยวัฒน์กิตติคเนศวรที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ มาเป็นประธานในพิธีเปิดค่ะ แล้วก็ยังได้รับความร่วมมือจากรองผอ.สพป.นครนายกค่ะ ซึ่งมีความรับผิดชอบดูแลโรงเรียนจำนวน 130 โรงเรียนค่ะ ได้ร่วมลงนามข้อตกลงด้วย เพื่อที่เราจะขยายผลดำเนินการเนี่ยไปยังโรงเรียนต่างๆ ในจังหวัดนครนายกค่ะ สำหรับภาพบรรยากาศเป็นอย่างไรตามพี่ดอนไปเลยค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับและขณะนี้ผมอยู่กับท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับท่านครับตอนนี้เนี่ยเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะครับทางฝั่ง ภาคของรัฐบาล
ครับ
รวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยท่านทำเป็นนโยบายหลักเลยในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าวันนี้อยากจะให้ท่านฝากในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยกับน้องๆเยาวชนที่ชมอยู่บ้างครับ
ก็อันดับแรกเลยนะครับ บุหรี่ไฟฟ้านี่ถือว่าเป็นนโยบายหลักของท่านเพิ่มพูนชิดชอบนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็ท่านก็เล็งเห็นว่าเป็นปัญหาสำคัญ ในชุมชนปัญหาสำคัญในโรงเรียน ไม่ว่าเด็กอาจจะเด็กประถมก็มีการเริ่มสูบบุหรี่ไฟฟ้ากันแล้ว ก็จะขอฝากถึงน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับ ว่าโทษของบุหรี่ไฟฟ้านั้นก็ไม่ได้แพ้บุหรี่ปกติเลย แล้วก็มีโอกาสเป็นมะเร็ง เป็นถุงลมโป่งพอง เป็นโรคต่างๆนานา แล้วก็ทำลายสมองทำให้น้องๆนักเรียนนักศึกษานั้น ลดการพัฒนาของเซลล์สมองในต่างๆนานานะครับ วันนี้ก็ขอฝากน้องๆนักเรียนนักศึกษาไว้ด้วยนะครับ ว่าบุหรี่ไฟฟ้าก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ไม่เหมาะสมที่จะ คู่ควรแก่เด็กๆนักเรียนนักศึกษาทุกๆท่านนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับน้องๆครับ เชื่อและปฏิบัติตามที่ท่านที่ปรึกษาท่านบอกนะครับผมรับรองเลยว่าอนาคตไกลครับ ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่กับท่านรองผอ.สพป.นครนายกนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ครับท่านครับเมื่อสักครู่นี้ทางท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านเน้นย้ำเลยนะครับว่าขณะนี้เป็นนโยบายของทางกระทรวงเลยในการที่จะเอาจริงเอาจังกับในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าในโรงเรียนสถานศึกษานะครับ130 โรงเรียนของท่านพร้อมไหมครับในการที่จะลุยเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าครับ
ครับผมก็สำหรับ 130 โรงเรียนของเรานะครับมีความพร้อมเป็นอย่างยิ่งครับหลังจากที่ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายกของเราได้รับนโยบายนะครับจาก สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับถึงในเรื่องของความปลอดภัยนะครับซึ่งในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภัยสำคัญนะครับที่ทางสำนักงานเขตนั้นจะต้องสร้างความตระหนักนะครับให้กับผู้ที่มีส่วนร่วมนะครับโดยที่สำนักงานเขตเรานะครับได้มีการประสานนะครับไปยังภาคีเครือข่ายนะครับให้มีการช่วยกันในเรื่องของการเฝ้าระวังนะครับโดยสถานศึกษาทั้ง130โรงเรียนนั้นเราก็จะมีมาตรการนะครับในการที่จะตรวจสอบนะครับแล้วก็ดูแลนะครับลูกๆนักเรียนของเรานะครับให้ปลอดภัยจากบุหรี่ไฟฟ้าให้ได้มากที่สุดนะครับและเราก็ยังมีในเรื่องของการได้รับการสนับสนุนนะครับจากภาคีเครือข่ายในเรื่องของการที่จะ ได้กรุณาให้ความรู้นะครับกับลูกๆนักเรียนของเรานะครับแล้วก็อีกทั้งเราก็ยังจะฝากลูกๆนักเรียนนั้นเผยแพร่ความรู้ครับไปยังชุมชนเพื่อป้องกันในเรื่องของภัยจากบุหรี่ไฟฟ้าครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับและนี่คือความเข้มแข็งของสพป.นครนายกนะครับ ครับท่านผู้ชมครับและทางขวามือผมนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยาวัดบ้านพร้าวครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
สวัสดีครับ
ผอ.ครับตอนนี้สถานการณ์ของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียนเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็เรื่องบุหรี่ไฟฟ้าในโรงเรียนนะครับ ก็ของเราเรียกว่า ปลอดบุหรี่แบบ100%ครับ เพราะเนื่องด้วยคุณครูของเราทุกคนตอนเช้าเราจะมีการสแกนเด็กทุกคนอยู่แล้วครับ ซึ่งก็ทำให้ค่าที่ออกมาก็คือเป็น 0%นะครับ แต่ว่าด้วย เทคโนโลยีหรือ โลกของระบบออนไลน์นะครับ ก็ทำให้เด็กๆนะครับเขาได้ไปเรียนรู้ จากสื่อต่างๆ เพราะนั้นข้างนอก เมื่อเด็กเราออกไปสู่ข้างนอกแล้วเนี่ยก็เลยทำให้ เด็กในชุมชน ซึ่งเขามี ความพร้อมนะครับ หรือว่าด้วยเทคโนโลยีต่างๆเข้าไปทำให้เขาเนี่ย ไปในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าโดยการซื้อผ่านระบบออนไลน์นะครับ อันนี้เรื่องของภายนอกครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับแสดงว่าภายในโรงเรียนเนี่ยผอ.เอาอยู่นะครับส่วนในเรื่องของภายนอกเนี่ยก็คงจะต้องฝากทางผอ.รพ.สต.อสม.และชุมชนที่วันนี้มาทำ MOU ด้วยกันเนี่ยเป็นหลักในการป้องกันบุหรี่ไฟฟ้านะครับ
จากกิจกรรมจะเห็นได้ว่าบุหรี่ไฟฟ้าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย และทางรัฐบาลได้มีนโยบายให้มีการปราบปรามอย่างเข้มงวด ตลอดจนทางกระทรวงศึกษาธิการ ก็ได้มอบนโยบาย ให้กำชับดูแลในเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าอย่างจริงจัง ในขณะนี้บุหรี่ไฟฟ้าได้แทรกซึมเข้ามายังโรงเรียนและชุมชนทั่วไป โดยเฉพาะในส่วนของโรงเรียนที่เป็น เยาวชน ซึ่งเป็นอนาคตของชาติ และเมื่อเสพสิ่งเหล่านี้เข้าไปแล้วก็จะเป็นพิษภัยต่อสุขภาพ ควรจะต้อง ร่วมมือเร่งกันรณรงค์ให้เด็กเยาวชนในโรงเรียน และในพื้นที่ของชุมชน ได้ตระหนักถึงพิษภัยและโทษทางกฎหมาย ของการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า จึงได้จัดให้มีการทำ MOU ในโครงการสถานศึกษา ชุมชน และภาคีเครือข่าย ร่วมต้านบุหรี่ไฟฟ้าขึ้นมา
กระผมนายปิยวัฒน์ กิติธเนศวร ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เห็นว่าในปัจจุบันนี้บุหรี่ไฟฟ้าซึ่งเป็นสิ่งผิดกฎหมาย และรัฐบาลรวมถึงกระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายในการเร่งปราบปราม ประกอบกับใครมีไว้ในครอบครองก็จะถูกจับดำเนินคดีอีก และเมื่อผมทราบจากผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 73 หรือโรงเรียนวัดบ้านพร้าว ว่าทางชมรมเยาวชนรุ่นใหม่ไม่ใส่ใจบุหรี่ ภายใต้สมาพันธ์เครือข่ายแห่งชาติเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ และรายการเลิกบุหรี่ดีต่อใจ ปีที่ 7 ทางททบ 5 จะได้ลงพื้นที่มาทำกิจกรรมโครงการสถานศึกษา ชุมชนและภาคีเครือข่ายต้านบุหรี่ไฟฟ้า ผมก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีและตอบสนองนโยบายของภาครัฐ และของกระทรวงศึกษาธิการเองด้วย รวมทั้ง ยังเป็นประโยชน์ต่อชุมชนและเยาวชน และสถานศึกษาในจังหวัดนครนายก บัดนี้อันเป็นเวลาที่สมควรแล้ว ผมเองขอเปิด โครงการนี้ณบัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับท่านผู้ชมครับ และขณะนี้ผมอยู่กับท่านผอ.รพ.สต.บ้านหนองรีและเหล่าอสม.ที่เข้มแข็งนะครับผอ.ครับวันนี้เราทำ MOU กันแล้วเนี่ยนะครับผอ.มีแผนเชิงรุกอย่างไรครับในการที่จะรณรงค์ให้ชาวบ้านชาวชุมชนเนี่ยเขาห่างไกลจากบุหรี่ไฟฟ้าครับ
ค่ะในส่วนของรพสตบ้านหนองลีนะคะเราก็ได้มีแผนที่จะรณรงค์ทั้งเชิงรับและเชิงรุกนะคะในส่วนของเชิงรับในหน่วยบริการเราก็มีคลินิกอดบุหรี่นะคะคือให้คำปรึกษานะคะแต่ในส่วนของเชิงรุกเนี่ยเราก็มีการบริการให้คำปรึกษาแล้วก็ให้ความรู้ร่วมกับผู้นำชุมชนนะคะแล้วก็อสม.แล้วก็ในส่วนของท้องถิ่นนะคะเราก็มีการจัดแผนงานโครงการในเรื่องของรณรงค์เรื่องบุหรี่ไฟฟ้านะคะก็ในกลุ่มประชาชนทั่วไปเนี่ยเราก็จะมีการให้ความรู้นะคะถึง ในโทษและภัยของบุหรี่ไฟฟ้านะคะและในส่วนของเยาวชนก็มีการร่วมกับ ทางโรงเรียนนะคะแล้วก็มีการรณรงค์ในเรื่องของการ ใช้บุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็รู้ถึงโทษแล้วก็ถึงภัยนะคะแล้วก็ที่จะเกิดกับเด็กแล้วก็ให้คำปรึกษาเด็กในกรณีที่มีปัญหาเรื่อง เด็กอาจจะติดบุหรี่หรือว่าติดสารเสพติดอะไรเงี้ยก็มีการให้คำปรึกษาในทั้งในโรงเรียนและในชุมชนค่ะทุกวันนี้ที่เราปฏิบัติอยู่แล้วก็ทำอยู่เราก็เล็งเห็นถึงความสำคัญในกลุ่มเยาวชนค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าเด็กก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะคะแล้วนอกเหนือจากนั้นก็คือในเรื่องของสุขภาพเด็กด้วยนะคะเพราะว่าจะได้ไม่มีปัญหาจะได้เป็นกำลังของชาติต่อไปค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับมีทั้งรับและรุกนะครับแผนเชิงรุกคือลงไปยังพื้นที่ยังชุมชนยังโรงเรียนเสร็จแล้วถ้าเกิดว่ามีใครอยากที่จะอดบุหรี่ไฟฟ้า จะรับตัวมาที่คลินิกของทางรพ.สต.ด้วยครับ